สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูทิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้นะ ก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อและก็ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการอย่างพวกเรานี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นผู้บริโภคได้นะครับ เพราะว่าคนเราก็ต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ทุกๆวันนะ ปัจจัยนะครับโดยรวมแล้วตามหนังสือนี้เขาจะสรุปได้ประมาณ 8 ข้อนะครับ ปัจจัยที่สำคัญข้อที่1เลยก็คือรายได้นะครับ รายได้เนื่องจากปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดปริมาณซื้อนะครับ และบริการต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับรายได้ คนที่มีรายได้เยอะก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าและบริการ ก็เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีรายได้น้อยก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าและบริการน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของรายได้เนาะ ต่อมา ก็คือข้อที่ 2 ราคาสินค้าและก็บริการ ราคามีอิทธิพลนะครับ ต่อปริมาณ เสนอซื้อสินค้าและบริการ ของผู้บริโภค กล่าวคือถ้าเกิดราคาแพงจนเกินไป โอกาสที่จะ ผู้บริโภคจะซื้อมันก็น้อยลงแต่ถ้าสินค้ามีราคาถูกนะครับ ก็จะทำให้ผู้บริโภคมีจำนวนซื้อ และก็ใช้สินค้าและบริการก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา ข้อที่ 3 ก็คือการโฆษณา การโฆษณาเป็นปัจจัยที่สำคัญโดยเฉพาะในสังคม นะครับ มีระบบการติดต่อสื่อสารที่ดี นะครับ โดยเฉพาะแล้วมีระบบอินเทอร์เน็ต การติดต่อสื่อสารไร้พรมแดนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ ปัจจัยในการบริโภคเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ ปัจจัยข้อที่4นะครับก็คือรสนิยม รสนิยมก็คือความชอบส่วนบุคคล ผู้มีรสนิยมแตกต่างกันมีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าและบริการ การเลียนแบบการบริโภคจากนักแสดงหรือชาวต่างชาตินะครับ เช่นอันไหนที่เป็นแบรนด์เนมอย่างเงี้ยก็ อาจจะทำให้ขายดีก็ได้นะครับ เพราะว่า คนที่มีตังส่วนใหญ่แล้วเห็นพวกดาราซื้ออะไร เราก็ชอบทำตามนะครับ ข้อที่ 5 การสะสมทรัพย์สินสภาพคล่องนะครับ ได้แก่ธนบัตรเหรียญพันธบัตรหุ้นอะไรต่างๆ ข้อที่ 6 การคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต นะครับ อันนี้ก็มีผลได้เช่นเดียวกัน คาดว่าราคาทองจะเพิ่มขึ้น เราก็อาจจะซื้อทองตั้งแต่ตอนนี้ อีก 3-4-5 ปีเราค่อยขายเก็งราคาทองอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่ 7 การให้สินเชื่อเพื่อการบริโภคนะครับ การบริโภคสามารถทำโดยการให้กู้ยืมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูเนี่ยคุณครูไม่มีเงินสดที่จะไปซื้อรถคันละ6 แสน 7 แสน 8 แสนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเขาปล่อยสินเชื่อให้เรายืม แล้วก็ผ่อนธนาคารไปเรื่อยเดือนละ 6-7 พันเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถเพิ่มโอกาสให้กับเราเป็นผู้บริโภค แล้วเขาก็สามารถขายได้จำนวนเยอะเช่นเดียวกันเนาะ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ ขนาดของทรัพย์สินถาวรที่มีอยู่ ทรัพย์สินถาวรเช่น ตู้เย็นโทรทัศน์วิทยุรถยนต์ เครื่องซักผ้าแอร์อะไรต่างๆ สิ่งที่ตามมาของผู้บริโภคก็คือค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าครองชีพอะไรต่างๆ ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นหรือสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้ที่คุณครูสรุปมา 8 ข้อนะครับ ก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริโภคนั่นเองเนาะหวังว่าเราอาจจะได้ความรู้นะครับวันนี้ สัปดาห์ต่อไปค่อยเจอกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ